ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง TUTU Channel TV นะคะ และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่บุรีรัมย์ สิ่งที่มาบุรีรัมย์ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือลูกชิ้นยืนกินนั่นเองนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าหอนาฬิกา และที่อยู่ด้านหลังของตูนั่นก็คือร้านลูกชิ้นยืนกินนั่นเองดูสิว่าลูกชิ้นยืนกินจะอร่อยขนาดไหน ไปดูกันเลย
ตึนตึนตึน
ร้านที่อร่อยนะ ตอนนี้ที่นี่เรามีหลายร้านมากเลยนะครับ เราก็อยู่ที่ร้านนี้ร้านป้านก
เราเลือกร้านไหน ป้านกใช่ไหมร้านดังใช่ไหมดูที่มีอะไรกินบ้าง
นี่ น่ากินดีนะ
ดูบน
นี่ ปะมีนี่ด้วย
มีฮอทดอก
ครึ่งหนึ่งก็ได้ขอบคุณค่ะ
เอาดูครับรับป้าเลยรับป้าเลย
ไม่เอาเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ชิมเลย
ชิมตรงนี้เลย
ชิมตรงนี้เลยใช่ กินเลยกินเลย ไหนๆก็ไหน
กินอันนี้นะ
กินเลยกินเลย
อุ้ยเป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะลองจิ้มเลยไหม ไม่ไหวแน่ๆเลย
ไม่ไหวแน่ๆแค่เกิน
นี่นี่นี่ต้องจิ้มอันนี้นี่
เป็นไงครับ
อร่อยไหม
อือหือ
อร่อยมากเลย แล้ว อยากให้เพื่อนๆมากินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอไป enjoy กับลูกชิ้นยืนกินต่อนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะส่วนวันนี้สวัสดีครับ